เมื่อ ผมเป็นวัยรุ่นใหม่ๆเนี่ย ผมก็จะมีความกลัว เรื่องสงครามกลัวเรื่องความรุนแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่าช่วงนั้นคือช่วงปลายของสงครามเย็น การสู้รบใน เขมรในลาว กำลังจะจบลง มันทำให้ ผมนี่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของสงคราม ทำให้กลัว และหวาดหวั่นมาก มันทำให้คิดถึงว่า เราจะสร้างสันติภาพขึ้นในโลกนี้ได้อย่างไร สงครามไม่ได้มีประโยชน์กับใครเลย มันเป็นแค่ อัตตา ตัวตนของผู้นำบางคน และก็ผลประโยชน์ของกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นเอง นั่นคือเหตุผลหลักๆของสงคราม แต่ คนส่วนมากที่ก็คือคนที่เดือดร้อน ดังนั้นผมจึง หวาดกลัวสงครามเป็นอย่างยิ่ง คิดถึงเรื่องสันติภาพมาก เกลียดความรุนแรง ต่างๆผมรู้สึกว่าความรุนแรงเนี่ย มันไม่ควรจะมีในชีวิตของเรา เราควรจะอยู่อย่างสงบสุข และก็ อยู่ร่วมกันอย่างสนุกสนานได้ เพราะเรา เป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก ทำไมเราจะทำไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผม ใคร่ครวญถึงเรื่อง สันติภาพเป็นอย่างมาก มีช่วงหนึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะร่วมกระบวนการอะไรที่ เคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดสันติภาพบนโลกใบนี้ ผม อยากจะให้มีการรณรงค์อยากจะปลุกให้คนตื่นขึ้นมาคิดถึงเรื่องสันติภาพ ผมถึงกับเดินทางไปฟิลิปปินส์ ในช่วงนั้น เพื่อไปร่วม Pilgrim Peace Walk ในฟิลิปปินส์ เดินเพื่อสันติภาพ ตอนเหนือของเกาะลูซอนลงถึงใต้เป็นครั้งแรกที่ผมไปต่างประเทศทั้งๆที่ผมพูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้ ผมก็อยากจะไปเพราะผมรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับสันติภาพ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมก็เริ่มมอง ลึกลงไปมากขึ้นว่า ชีวิตเรา จะอยู่โดยปราศจากความรุนแรงได้อย่างไร ผม พยายามที่จะ ไม่ฆ่าสัตว์เพราะผมรู้สึกว่าการฆ่าสัตว์คือความรุนแรง แต่ผมก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ เพราะสมัยนั้นยังไม่มีคำว่ามังสวิรัติ ยังไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลย แต่ผมรู้สึกดีที่ไม่ได้ฆ่าสัตว์ ก็กินอาหารทั่วๆไป มีอะไรก็ซื้อกินตามนั้น หรือกินตามที่คนอื่นมีให้กิน ผมรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้น ชีวิตผม บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ มีความรุนแรงในชีวิตน้อยลงน้อยลง แต่เมื่อพิจารณาลึกลงไป ผมก็จะพบว่า จริงๆแล้วผมก็ยังมีความรุนแรงเยอะอยู่ แม้ว่าผมไม่ได้ฆ่าสัตว์ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ส่งเสริมให้เกิดการฆ่าสัตว์ ผมรู้สึกถึง การที่ผมกำลังหลอกตัวเอง หลอกตัวเองว่าผมเป็นคนดี ผมเป็นคนที่รักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ แต่จริงๆแล้ว ผมไม่ได้มีคุณธรรมไม่ได้มีความดีงามอะไรเลย ผมแค่หลอกตัวเอง เพราะว่าการที่ผมไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย ผมกลับไปสร้างระบบที่ทรมานสัตว์ยิ่งขึ้นไปอีก เวลาเราดูหนังสารคดี National Geographic ดูสารคดีเกี่ยวกับชีวิตสัตว์ที่มันล่ากัน ฝูงหมาไฮยีน่าไปล่ากวางตัวเล็กๆลูกกวางมากิน มันสร้างความรุนแรงที่ น่าอัปยศมาก ผมรู้สึกแย่รู้สึกว่าสัตว์นี่มันป่าเถื่อนมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผมรู้สึกตัวเองว่าผมนี่เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์ซะอีก เพราะว่าสัตว์เนี่ย มันไปล่า กัดได้ตัวเดียวมันก็กินตัวนั้น กินไม่หมดมันก็แบ่งปันให้สัตว์อื่นกิน แต่ผมเนี่ย ไม่ได้กินไก่ตัวเดียว ผมกินไก่ผมรู้สึกดีว่าผมไม่ได้ฆ่าไก่ แต่ผมสร้างส่งเสริมให้เกิดการสร้างระบบที่ทรมานไก่ ก่อนค่อยกินมัน เพราะว่าหมาไฮยีน่าหมาป่าหมาจิ้งจอก มันไปล่าไก่ป่าล่าลูกกวางลูกอะไรที่อยู่ตามธรรมชาติที่มันอยู่โดยธรรมชาติมีความสุขมีอิสรภาพของมัน ล่าเสร็จแล้วก็กินกินเสร็จแล้วก็นอนมันไม่สะสม แต่ผมเนี่ย กลับ สร้าง ความเชื่อให้ตัวเองว่าเราเป็นคนดีเราไม่ได้ฆ่าแต่เรากลับไปส่งเสริมระบบ ที่ทำให้เกิดการ เลี้ยงสัตว์ เอาไก่มาเลี้ยงในฟาร์มใหญ่ๆ ไก่เหล่านี้ไม่เคยนอนเลยไม่ได้นอน มันถูกบังคับให้กินอาหารกินแล้วนั่งกินแล้วนั่งมันไม่ได้เดินไม่ได้นอน45 วันเอาไปฆ่า ไข่ทุกฟองที่ผมกินไข่เจียวทั้งหลายที่ชอบกินเนี่ย ไก่ทุกตัวที่ออกไก่ไข่ฟาร์มออกมาไข่เป็นฟองออกมาเนี่ย มันอยู่ในกรงเหล็กเล็กๆเดินหน้าได้1ก้าวถอยหลังได้1ก้าวตลอดชีวิตของมันไม่เคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย มันถูกบังคับให้กินอาหารวันละกรัมแต่ต้องไข่วันละ2 ฟอง หมูทุกตัวที่ผมกินทุกชิ้นที่ผมป้อนเข้าปาก คือหมูที่ถูกเลี้ยงมาในซองเหล็กเล็กๆมันไม่เคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าได้1ก้าวถอยหลังได้1ก้าวกินแล้วก็นั่งกินแล้วก็นั่ง 2-3 เดือนโตขึ้นมาครบอายุปุ๊บส่งเข้าโรงเชือด สัตว์เหล่านี้เจ็บป่วยหมดเลย เพราะว่ามันไม่ได้ออกกำลังชีวิตไม่มีความสุขไม่มีชีวิตมันถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ก่อนที่มันจะเอาไปถูกเชือดเพื่อเป็นอาหารของเรา ผมรู้สึกว่า นี่คือการหลอกลวงตัวเองที่น่าละอายที่สุดของผมที่ผมรู้สึกว่า ผมรักษาศีลผม เป็นคนมีคุณธรรมไม่ฆ่าสัตว์ แต่ยังกินสัตว์อยู่ ในขณะเดียวกันผมก็ลองเลิกมากินสัตว์ เลิกกินสัตว์แล้วมากินมังสวิรัติลองดู เป็นกินมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์เลย ผมก็รู้สึกดีขึ้นมาอีก แต่พอมองลึกๆลงไปผมก็พบว่าการกินพืช ที่เราไม่ได้ปลูกเองไม่ได้ทำเองไม่รู้ที่มาของมันเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการกินสัตว์เลย เพราะว่าผมก็ยังสร้างความรุนแรงอยู่ดีเช่นเดิม เพราะพืชผักเหล่านั้นผลไม้เหล่านั้น ข้าวเหล่านั้น มันมาจาก สารเคมี เขาใช้เคมีเยอะมากในการทำการเกษตรทุกวันนี้ เคมีที่ใช้คืออาวุธสงคราม อาวุธสงครามที่คนหวาดกลัวกันมาก 2,4D สารเคมีที่ใช้เป็นฝนเหลืองที่โปรยใน สงครามนะในเวียดนาม เพื่อทำให้ใบไม้ร่วง เรากลัวสารนี้มากเพราะมันทำลายเยอะมาก แต่วันนี้ เรากลับเอาสารเหล่านี้ที่เรากลัวที่สุดที่ ทั้งโลกมาเซ็นสัญญากันว่าเราจะไม่ใช้อาวุธเคมี แต่เรากลับเอาอาวุธเคมีเหล่านั้นมาแปลเป็นยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงสิ่งที่เรากลัวที่สุดเรากลับเอามาฆ่าทุกชีวิตในที่ดินของเราในนาของเรา หนู มดแมลง จุลินทรีย์ ไส้เดือน ทุกอย่างตายหมดเลย นี่ก็คือความรุนแรงไม่ได้ต่างกันเลย ฉะนั้น ผมจะอยู่ได้ยังไง โดยที่ไม่สร้างความรุนแรง เป็นเรื่องที่ผม ต้องคิด มากแล้วก็คิดลึกมากว่า ผมจะอยู่โดยไม่สร้างความรุนแรงได้ยังไง ผมจะปฏิบัติธรรมรักษาศีลได้อย่างไร มองลึกลงไป ผมรักสัตว์ ผมก็เลยเลี้ยงหมา พอเลี้ยงหมาปุ๊บผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนดี ที่ผมเลี้ยงหมา ผมเอาหมาที่คน ไม่ต้องการมาเลี้ยงแล้วก็ดูแลมัน แล้วก็ ภาคภูมิใจ ว่าผมมีหมา ผมเป็นคนมีเมตตา แต่มองลึกๆลงไปแล้ว ผมก็เห็นความรุนแรงในการเลี้ยงหมาเช่นกัน เพราะเมื่อผมเลี้ยงหมาผมไม่ได้ให้หมาเป็นอิสระ ผมก็จะ ให้มัน เติบโตขึ้นมาในวิถีที่ผมต้องการ ผมอยากให้มัน ซื่อสัตย์ต่อผม ผมอยากให้มันเชื่อฟังผม ผมเอามันไปทำหมัน ซึ่งจริงๆแล้วก็คือผมอยากให้สัตว์เนี่ยมาเป็นทาสผมมารับใช้อารมณ์ความรู้สึกของผม อันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า จริงๆแล้วผมเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรุนแรงเช่นกัน แม้ว่าผมจะไม่ทำอะไรเลย แต่ ผมก็มีเงินฝากในธนาคารบ้าง หรือใช้เงินบ้าง มันหลีกเลี่ยงการใช้เงินไม่ได้ แค่ใช้เงินเท่านั้นเอง เงินของผมที่เอาไปไว้ในธนาคารเนี่ยธนาคารก็เอาไปให้บริษัท ลงทุนทำอาวุธสงครามทำเคมี เอาอาวุธไปฆ่ากันในอิรักอิหร่านฆ่ากันในตะวันออกกลางฆ่ากันในยูเครนทุกวันนี้ นั่นก็คือเงินที่พวกเราฝากในธนาคารนั่นเอง นอกจากนั้น เงินเหล่านั้นยังเอาไปสร้างโรงงานเคมีทำอะไรต่างๆที่เป็นพิษเป็นภัยต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อมเยอะแยะมาก ทำให้ชีวิตต่างๆล้มตายกันระเนระนาด ดังนั้นเมื่อผมรู้สึกว่าผมเป็นคนดีมีคุณธรรม ผม ไม่ฆ่าสัตว์ มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ทำให้ผมหลอกตัวเองเพื่อให้ตัวเองดีใจว่า ผมไม่ได้ทำสิ่งที่รุนแรงนะ ผมหลอกตัวเอง เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วชีวิต คือความรุนแรง เราอยู่ ด้วยความรุนแรงไม่มีใครใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ไม่มีชีวิตไหนบนโลกใบนี้ที่อยู่ได้โดยไม่สร้างความรุนแรง เพราะความรุนแรงคือปกติของโลกใบนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมได้ คิด และก็พบมันก็คือ ผมทำได้แค่ว่า ผมจะทำความรุนแรงให้น้อยลงได้อย่างไร ผมจะทำให้ชีวิตเนี่ยสร้างความรุนแรงให้น้อยลงได้อย่างไร นี่คือโจทย์ที่ผมต้องมา คิดแล้วก็ใคร่ครวญ ในที่สุดผมก็ต้องกลับมากินเนื้อมากินพืชผักกินอะไรเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเป็นปกติ แต่ ผมจะสะสมให้น้อยลง สะสมเท่าที่จำเป็นไม่ได้สะสมเกินความต้องการจริงๆของชีวิต ผมก็จะไม่ได้มีเงินฝากมากมายเหมือนคนทั่วๆไป ไม่ได้สะสม เพราะว่า เงิน มันก็เชื่อมโยงกับความรุนแรงที่หลากหลายรูปแบบและซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจมันได้ ดังนั้นผมก็หาเงินใช้เงินเหมือนคนทั่วๆไปแต่ว่าไม่ได้สะสมมันมากมายเอาแค่ให้สะดวกสบายอยู่ได้ก็พอ และ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ผมเป็นแค่ผู้ที่สร้างความรุนแรงเพื่อบริโภคอย่างไร้ขอบเขต การบริโภคที่ไม่มีขีดจำกัดเนี่ยคือการสร้างความรุนแรง ฉะนั้นผมจะบริโภคอย่างจำกัดได้ยังไงเพื่อลดความรุนแรงเพื่อให้ผมรู้สึกผ่อนคลายภายในได้บ้าง นั่นคือสิ่งที่ผมต้องฝึกต้องทำที่จะมีให้น้อยใช้ให้น้อยใช้เท่าที่จำเป็นมีเท่าที่จำเป็น ส่วนที่เหลือ ก็จะเอาไปสร้าง เพื่อตอบแทนส่วนที่ผมทำลายไป นั่นก็คือเอาเวลาเอาทุนเอาแรงงานเอาอะไรต่างๆทั้งหลายที่มีเหลือเฟือเนี่ยกลับลงไปสู่พื้นดิน กลับไปสร้างพื้นดิน ให้พื้นดินกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ทำให้พื้นดิน สะอาด พื้นดินอุดมสมบูรณ์ขึ้น มีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นมีไส้เดือนมีจิ้งหรีดมีแมงป่องมี สัตว์ต่างๆเพิ่มขึ้นในดิน และก็เพิ่ม พืชพันธุ์ธัญญาหาร ทั้งหลายให้มัน ครอบคลุมปกคลุม และก็สร้างระบบนิเวศให้มันสมดุลเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ชีวิตผมดีขึ้น ผมอยู่โดยไม่สร้างความรุนแรงไม่ได้ แต่ผมอยู่โดยการสร้างความรุนแรงให้น้อยที่สุด และก็ สร้าง สันติภาพหรือความสงบขึ้น ด้วยโดยการ ดูแลดิน สันติภาพเริ่มจากแผ่นดิน เริ่มจากดินที่เราอยู่นี่แหละ เริ่มจากการฝึก และพยายามที่จะกินอาหารอินทรีย์มากขึ้น เริ่มจากการปลูกเองทำเองมากขึ้น เริ่มจากการส่งเสริมสนับสนุนคนที่สนใจเรื่องอย่างนี้ให้เขาอยู่ได้มากขึ้น สันติภาพ ความสงบ สำหรับผมมันเริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากการที่ ดินสะอาดขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้น น้ำสะอาดขึ้น มีสารเคมีมี ขยะปนเปื้อนน้อยลง มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่อให้นกหนูมดแมลงคนอื่นๆชีวิตอื่นๆจะได้กินได้ใช้จะได้ขยายเผ่าพันธุ์ออกไป การมีอยู่ของชีวิตต่างๆหมายถึงการมีอยู่ของผมด้วย ถ้าสิ่งต่างๆอยู่ไม่ได้ผมก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้น ชีวิต มีความรุนแรงชีวิตอยู่ได้ ก็ด้วยความรุนแรง เราจะเป็นชีวิตที่ไม่สร้างความรุนแรงเป็นไปไม่ได้ แต่ เราเป็นชีวิตที่สร้างความรุนแรงน้อยลงได้และก็เพิ่ม ความสงบ ให้กับ ธรรมชาติสิ่งรอบตัวของเราได้ นั่นคือทำให้เกิดความสมดุลกันระหว่างการบริโภคกับการสร้าง นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึก ว่ามันเป็นความสงบลึกๆเป็นสันติภาพจริงๆ ที่ผมไม่ต้องไป ดิ้นรนไปรณรงค์ไปต่อสู้ ไป แคมเปญอะไรต่างๆมากมายนัก นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผม ไม่ได้แย่เกินไปนะ อย่างน้อยๆชีวิตผมก็ ใกล้เคียงกับหมาไฮยีน่าใกล้เคียงกับหมาป่าแอฟริกัน ที่ไปล่าแล้วก็กินเท่าที่พอดีแล้วก็พัก เพื่อปล่อยให้ ธรรมชาติมันเติบโตสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาอีก นี่คือสิ่งที่ ผมรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ผมไม่ได้ สะสมโดยไม่มีขีดจำกัดผมไม่ได้บริโภคโดยไม่มีขีดจำกัดอีกต่อไป เท่านี้เอง ที่ทำให้ผมรู้สึก โล่ง รู้สึกเบาสบาย ภายในมากขึ้นมากขึ้น สันติภาพ ความสงบ ต้องเริ่มจากแผ่นดินที่เรายืนอยู่นี้เอง ไม่ใช่ข้างนอก มันเริ่มจากตัวเรา ออกไป กระจายออกไป โดยที่ไม่ต้องไป ทำอะไรมากมายไม่ต้องไปแสวงหาข้างนอกมันอยู่ที่นี่นี่เอง ความสงบ สันติ เกิดขึ้นจากเรา นี่คือบทเรียนที่ ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนมาจนปัจจุบันนี้